พระอภิธรรมปิฎกเล่มที่ 1 ภาคที่ 1 ธรรมสังคณีและอรรถกถา อรรถกถาจิตตุปปาทกัณฑ์ อธิบายวิตกนิเทศเป็นต้น ในนิเทศแห่งวิตก ธรรมที่ชื่อว่าตักกะ เพราะตรึก บัณฑิตพึงทราบความเป็นไปแห่งธรรมที่ชื่อว่าตักกะนั้น ด้วยสามารถแห่งการตรึกอย่างนี้ว่า ท่านตรึกถึงอะไร ท่านตรึกถึงหม้อ ท่านตรึกถึงเกวียน ตรึกถึงโยชน์ ตรึกถึงครึ่งโยชน์หรือ นี้เป็นบทแสดงสภาวะของการตรึก ธรรมที่ชื่อว่าวิตก เพราะอำนาจแห่งการตรึกพิเศษ คำว่าวิตกนี้เป็นชื่อของความตรึกที่มีกำลังมากกว่า ชื่อว่าสังกัปปะ เพราะการกำหนดอย่างดี เอกัคคตาจิต เอกัคคจิต ชื่อว่าอัปปนา เพราะแนบแน่นในอารมณ์ บทที่สอง ทรงเพิ่มขึ้นด้วยอำนาจอุปสรรคอีกอย่างหนึ่ง อัปปนาที่มีกำลังกว่า ชื่อว่าพยัปปนา ธรรมชาติที่ชื่อว่าการยกจิตขึ้น เพราะยกจิตคือตั้งจิตไว้ในอารมณ์ ธรรมที่ชื่อว่าสัมมาสังกัปปะ เพราะเป็นสังกัปปะ ความดำริที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญถึงความเป็นกุศล เพราะเป็นความดำริตามความเป็นจริง และเป็นความดำรินำสัตว์ออกจากวัฏฏะ ในนิเทศแห่งวิจาร ธรรมที่ชื่อว่าจาระ เพราะเที่ยวไปในอารมณ์ บทนี้เป็นบทแสดงสภาวะของจาระนั้น ที่ชื่อว่าวิจาร เพราะเที่ยวไปพิเศษ ชื่อว่าอนุวิจาร เพราะเที่ยวตามไป ชื่อว่าอุปวิจาร เพราะเที่ยวไปใกล้ บทเหล่านี้ท่านเพิ่มมาด้วยอำนาจอุปสรรค ธรรมที่ชื่อว่าความสืบต่อจิต เพราะการตั้งจิตสืบต่อไว้ในอารมณ์ ดุจการพาลูกศรที่สายธนู ธรรมที่ชื่อว่าการเข้าไปเพ่ง เพราะตั้งอยู่ดุจการเพ่งอารมณ์ ในนิเทศแห่งปีติบทว่าปิติเป็นบทแสดงสภาวะ ภาวะแห่งบุคคล ผู้ปราโมทย์แล้ว ชื่อว่าปราโมชะ อาการแห่งการบันเทิง ชื่อว่า อาโมทนา อาการที่รื่นเริงชื่อว่าปโมทนา การรวมกันแห่งยาหรือน้ำมัน หรือน้ำร้อน และน้ำเย็นเข้าด้วยกัน ท่านเรียกว่าโมทนาฉันใด แม้ปิตินี้ก็ฉันนั้น ชื่อว่าโมทนา เพราะรวมธรรมทั้งหลายเข้าด้วยกัน แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประดับคำโมทนาด้วยอุปสรรคแล้ว ตรัสว่าอาโมทนาและปะโมทนา ธรรมที่ชื่อว่าหาสะ เพราะร่าเริงคำว่าหาสะนี้ เป็นชื่อของอาการที่ร่าเริงยินดี ธรรมที่ชื่อว่าวิตตะ เพราะปลื้มใจคำว่าวิตตะนี้เป็นชื่อของทรัพย์ ก็ความปลื้มใจนี้ชื่อว่าวิ ติ เพราะเป็นปัจจัยให้เกิดโสมนัส เพราะคล้ายกับความปลื้มใจเหมือนอย่างว่า คนมีทรัพย์อาศัยทรัพย์เกิดโสมนัสฉันใด คนมีปิติก็อาศัยปิติเกิดอย่างนั้น อย่างว่าคน ฉันนั้น ดังนั้นจึงเรียกปิติว่าวิติ คำว่าวิตินี้เป็นชื่อของ ปิติดำรงอยู่ด้วย ความยินดี ก็บุคคลผู้มีปิติ ตรัสเรียกว่า อุทคะ เพราะ พุ่งขึ้นแห่งกายและจิต คือ พุ่งขึ้นสูงแห่งกายและจิต ภาวะแห่งคนที่มีกายและใจสูงขึ้นเรียกว่า โอทคะ ความเป็นผู้มีใจเป็นของตนชื่อว่า อัตตมนา จริงอยู่ใจของบุคคลผู้ไม่ยินดี คือโกรธไม่ชื่อว่าเป็นใจของตน เพราะเป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ อนึ่งบุคคลยินดีแล้วก็ชื่อว่ามีใจเป็นของตน เพราะเป็นเหตุให้เกิดสุข ด้วยเหตุ ตามที่กล่าวมานี้ ความเป็นผู้มีใจเป็นของตน จึงชื่อว่าอัตตมนา คือมีใจเป็นของตน อธิบายว่าความที่บุคคลเป็นผู้มีใจเป็นของตน ก็เพราะความดีใจนั้นไม่ใช่ของใครอื่น เพราะ เป็นความผู้มีใจ เป็นของตน คือสภาพนั้นเป็นของจิตนั่นเอง อนึ่ง เพราะความผู้มีใจเป็นของตนนั้นมิใช่เป็นธรรมอื่น คือมิใช่เป็นเจตสิกธรรม ฉะนั้นจึงตรัสว่าความเป็นผู้มีใจเป็นของตนคือจิต ในนิเทศแห่งจิตตัสเสกัคคตา ธรรมชาติที่ชื่อว่าทิฏฐิ เพราะตั้งมั่นในอารมณ์อันไม่หวั่นไหว สองบทข้างหน้าท่านเพิ่มบทอุปสรรคเข้ามาอีกอย่างหนึ่ง ที่ชื่อว่าสันทิฏฐิ เพราะประมวลสัมปยุตตธรรมทั้งหลายมาตั้งไว้ด้วยอารมณ์ ที่ชื่อว่าอวัตถิติ เพราะหยั่งลงสู่อารมณ์ คือเข้าไปแล้วตั้งอยู่จริงอยู่ ธรรมทั้งสี่คือศรัทธาสติสมาธิปัญญาย่อมหยั่งลง คือความปรากฏในฝ่ายกุศล ด้วยเหตุนั้นนั่นแหละ ธรรมคือศรัทธา พระองค์จึงตรัสว่าโอกัปปนา วงเล็บการทำใจให้เชื่อมั่น ตรัสเรียกสติว่าอปิลาปนตา วงเล็บความเป็นผู้มีใจไม่ฟั่นเฟือน ตรัสเรียกสมาธิว่าอวัตถิติ ในวงเล็บความที่ตั้งใจตั้งมั่น ตรัสเรียกปัญญาว่าปริโยคาหนา ในวงเล็บการส่องดู ส่วนในฝ่ายอกุศลธรรมสามอย่างนี้คือตัณหาทิฏฐิและอวิชชา ย่อมหยั่งลงสู่อารมณ์ ด้วยเหตุนั้นนั่นแหละ ธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์จึงตรัสว่าเป็นโอฆะ แต่ในฝ่ายอกุศลนี้ เอกัคคตาแห่งจิตไม่เป็นสภาพมีกำลัง เปรียบเหมือนบุคคลเอาน้ำรดในที่มีฝุ่น สถานที่ก็เกลี้ยงฝุ่น ฝุ่นย่อมระงับไปเวลาเล็กน้อย เมื่อฝุ่นแห้งฝุ่นก็ตั้งขึ้นเป็นปกติอีกฉะนั้น แต่ในฝ่ายกุศล เอกัคคตาแห่งจิตมีกำลังมาก เปรียบเหมือนบุคคลเอาหม้อน้ำราดน้ำลงในที่นั้นคลุกเคล้าด้วยจอบ กระทำการทุบขยำขัดสีไล้ทาให้ปรากฏเหมือนในเงากระจก แม้จะก้าวเลยไปเป็นร้อยปีก็เป็นของวิจิตรเหมือนเวลาครู่หนึ่งฉะนั้น ธรรมที่ชื่อว่าอวิสาหาระ เพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อความฟุ้งซ่านที่เป็นไปด้วยอำนาจอุทธัจจะและวิจิกิจฉา จิตที่ดำเนินไปด้วยอำนาจแห่งอุทธัจจะและวิจิกิจฉา ชื่อว่าย่อมฟุ้งซ่าน แต่ความฟุ้งซ่านนี้ เช่นอย่างนั้นไม่มี เพราะเหตุนั้นสภาพธรรมนั้นจึงชื่อว่าอวิกเขปะ จิตที่ชื่อว่าฟุ้งซ่านไปด้วยอำนาจแห่งอุทธัจจะและวิจิกิจฉาเท่านั้น คืออุทธัจจะและวิจิกิจฉา โอ้ ชื่อว่าย่อมฟุ้งซ่าน แต่ความฟุ้งซ่านนี้เช่นอย่างนั้นไม่มี เพราะเหตุนั้นสภาพธรรมนั้นจึงชื่อว่าอวิกเขปะ จิตที่ชื่อว่าฟุ้งซ่านไปด้วยอำนาจแห่งอุทธัจจะและวิจิกิจฉาเท่านั้น คืออุทธัจจะและวิจิกิจฉาย่อมนำไปทางนี้และทางโน้นได้ แต่อวิกเขปะนี้เป็นภาวะของใจที่ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอาการอย่างนั้น เพราะเหตุนั้น จึงชื่อว่าความเป็นผู้มีใจไม่ฟุ้งซ่าน ในวงเล็บอวิสาหตมานสตา คำว่าสมถะได้แก่สมถะสามอย่าง คือจิตสมถะ อธิกรณสมถะ และสัพพสังขารสังขารสมถะ บรรดาสมถะทั้งสามนั้น เอกัคคตาแห่งจิต ในวงเล็บความที่จิตแน่วแน่ ในสมาบัติ 8 ชื่อว่าจิตตสมถะจริงอยู่ เพราะอาศัยจิตตสมถะนั้น ความดิ้นรนแห่งจิต ความหวั่นไหวแห่งจิตย่อมสงบ คือเข้าไประงับไว้ เพราะฉะนั้นสมถะนั้นจึงตรัสเรียกว่าจิตตสมถะ สมถะเจ็ดอย่างมีสัมมุขาวินัยยะเป็นต้น ชื่อว่าอธิกรณสมถะ เพราะอาศัยอธิกรณสมถะนั้น อธิกรณ์เหล่านั้นย่อมสงบ คือย่อมระงับไว้ เพราะฉะนั้นสมถะนั้นจึงตรัสเรียกว่าอธิกรณสมถะ อนึ่ง เพราะสังขารทั้งหมดอาศัยพระนิพพานย่อมเข้าไปสงบระงับ ฉะนั้นพระนิพพานนั้นพระองค์จึงตรัสเรียกว่าสัพพสังขารสมถะ ในอรรถะนี้ทรงประสงค์เอาจิตสมถะ จิตสมถะนั้นชื่อว่าสมาธินทรีย์ เพราะทำความเป็นใหญ่กว่าธรรมอื่นในลักษณะแห่งสมาธิที่ชื่อว่าสมาธิพละ เพราะความไม่หวั่นไหวไปในพระอุทธัจจะสมาธิตามความเป็นจริงชื่อว่าสัมมาสมาธิ สมาธิฝ่ายกุศลชื่อว่านิยานิกสมาธิ สมาธิที่นำออก ในนิเทศแห่งสัทธินทรีย์ ธรรมที่ชื่อว่าศรัทธาเพราะการเชื่อพุทธคุณเป็นต้น อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าศรัทธาเพราะเชื่อ คือดำเนินไปสู่รัตนะ มีพระพุทธรัตนะเป็นต้น อาการแห่งการเชื่อชื่อว่าสันทนา สัทธหนา ที่ชื่อว่าโอกัปปนา คือในวงเล็บน้อมใจเชื่อ เพราะหยั่งลงเหมือนการทำลายแล้วแทรกเข้าไปในพุทธคุณเป็นต้น ที่ชื่อว่าอภิปสาทะ ในวงเล็บเลื่อมใสยิ่ง เพราะเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเลื่อมใสอย่างยิ่งในพุทธคุณเป็นต้น หรือว่าตัวเองย่อมเลื่อมใสยิ่ง บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงปรารภ พิปราย อื่นด้วยบทสมาส วงเล็บความย่อ แห่งสัทธินทรีย์เป็นอาทิ จึงทรงถือเอาบทว่าอาทิ มาทำการจำแนกบท ข้อนี้เป็นเรื่องธรรมดาในพระอภิธรรม ฉะนั้นพระองค์จึงตรัสคำว่าศรัทธาอีก อีกอย่างหนึ่ง อินทรีย์แห่งหญิง ชื่อว่าอิทธินทรีย์ ชื่อว่าสัทธินทรีย์ นี้ฉะนั้นหาไม่ได้ ก็อินทรีย์นี่คือศรัทธาเท่านั้น จึงชื่อว่าสมาธินทรีย์ ด้วยอาการอย่างนี้จึงตรัสศรัทธาอีก เพื่อจะให้รู้ถึงภาวะที่กระทำให้ยิ่งกว่ามีอยู่ ในทำนองเดียวกันนี้ พึงทราบการประกอบคำสำหรับบทว่าอาทิในนิเทศแห่งบททั้งปวงอีก ธรรมชาติที่ชื่อว่าสัทธินทรีย์ เพราะทำความเป็นใหญ่ในลักษณะแห่งอธิโมกข์ ในวงเล็บคือน้อมใจเชื่อ ที่ชื่อว่าศรัทธาพละ เพราะความไม่หวั่นไหวใน เพราะความไม่มีศรัทธา ในนิเทศแห่งวิริยินทรีย์คำว่าจิตเจตสิโก นี้ท่านกล่าวเพื่อแสดงถึงความที่วิริยะเป็นเจตสิกโดยนิยม จริงอยู่วิริยะนี้แม้จะกล่าวอยู่ว่าเป็นกายกะ คือเป็นไปทางกาย เพราะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้เดินจงกรมเป็นต้น ในสูตรทั้งหลายมีอาทิว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิริยะเป็นไปทางกาย ก็เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ วิริยะที่เป็นไปทางใจ ก็เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ วิริยะที่ย่อมมาสู่อุเทศด้วยประการฉะนี้ แต่ไม่เป็นไปทางกายเหมือนกายวิญญาณ ก็เพื่อแสดงว่าวิริยะนั้นเป็นไปทางใจอย่างเดียว จึงตรัสว่าเจตสิโก วงเล็บเป็นเจตสิก คำว่าวิริยัมโพได้แก่การเริ่ม กล่าวคือความเพียร ด้วยบทว่า วิริยารัมโภ นี้ท่านปฏิเสธ ได้แก่การเริ่ม ท่านปฏิเสธการเริ่มความเพียรที่เหลือนอกจากนี้ จริงอยู่อารัพภศัพท์นี้มาในอรรถมิใช่น้อยคือ กรรม อาบัติ กริยา วิริยะ หิงสา ในวงเล็บความเบียดเบียน วิโกปนะ วงเล็บการพราก จริงอยู่กรรมมาในคำว่าอารัมภะ ดังในประโยคนี้ว่า ยังกินจิทุกขังสัมโพติ สัพพังอารัมภะปัจจยา อารัมภานังนิโรเทนะนัตถิทุกขัสสะสัมภโว ทุกทั้งหมดอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัย เพราะกรรมดับโดยไม่เหลือทุกข์ก็ย่อมไม่เกิดขึ้น อาบัติมาในคำว่าอารัมภะในประโยคนี้ว่าภิกษุย่อมต้องอาบัติและเป็นผู้มีวิปฏิสาร กริยามีการปักหลักบูชายัญ มาในคำว่าอารัพภะในประโยคนี้ว่ามหายันมีกริยาใหญ่ แต่มหายันเหล่านั้นหามีผลใหญ่ไม่ วิริยะมาในคำว่าอารัมภะในประโยคนี้ว่าท่านทั้งหลายจงเพียร จงพยายาม จงขวนขวายในพระพุทธศาสนา ความเบียดเบียน มาในอารัมภะในประโยคนี้ว่าชนทั้งหลายเบียดเบียนสัตว์อุทิศพระสมณโคดม การพรากมีการตัดและการหัก เป็นต้นมาในอารัมภะในประโยคนี้ว่าพระสมณโคดมเว้นขาดจากการพรากพีชคามและโพตคาม แต่ในนิเทศนี้ท่านประสงค์เอาวิริยะเท่านั้น เพราะเหตุนั้นจึงตรัสว่าวิริยารัมโภอธิบายว่าอารัมภะคือความเพียร จริงอยู่วิริยะตรัสเรียกว่าอารัมภะด้วยอำนาจแห่งความริเริ่ม คำว่าอารัมโภนี้เป็นบทแสดงสภาวะ ของวิริยะสภาวะที่ชื่อว่า นิกกมะด้วยอำนาจการออกไปจากการเกียจคร้าน ที่ชื่อว่าปรักกมะด้วยอำนาจการก้าวไปสู่ประโยชน์อย่างยิ่งข้างหน้า ที่ชื่อว่าอุยมะ ด้วยอำนาจความพยายามเข้าถึง ที่ชื่อว่าวายามะด้วยอำนาจความภาคเพียร ที่ชื่อว่าอุตสาหะด้วยอำนาจแห่งความอดทน ที่ชื่อว่าอุสโสระหี ด้วยอำนาจแห่งความอุตสาหะยิ่ง ที่ชื่อว่าถามะด้วยอัตถว่ามั่นคง ที่ชื่อว่าทีติ เพราะทรงไว้ซึ่งการสืบต่อกุศล ด้วยอำนาจแห่งการทรงไว้ซึ่งจิตและเจตสิกทั้งหลาย คือการเป็นไปโดยไม่ขาดสาย อีกนัยยะหนึ่งก็สภาวะนั้นชื่อว่านิกกมะ เพราะบรรเทากามทั้งหลาย ชื่อว่าปรักกมะ เพราะตัดเครื่องผูกพัน ชื่อว่าอุยมะ เพราะการถอนโอคะ ชื่อว่าวายามะ ด้วยอัตถว่าการถึงฝั่ง ชื่อว่าอุตสาหะ ด้วยอัตถว่าเป็นหัวหน้า ชื่อว่าอุสโสระหี ด้วย อัตถว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ ชื่อว่าถามะ เพราะอัตถว่า ถอดลิ่มสลัก ชื่อว่าทีติ เพราะการทำได้ ตามต้องการ